สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากรอบโลกมามอบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ Dead Zone ดินแดนมรณะบนยอดเขาเอเวอเรสต์ที่ไม่ควรขึ้นไปเด็ดขาด ยอดเขาเอเวอเรสต์นั้นนะครับ ถือว่าเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก และถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่แห่งความท้าทายที่นักผจญภัยแทบทุกคนต้องการจะไปพิชิตมันให้ได้ แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ก็คือจำนวนผู้ที่เสียชีวิตจากการไปไม่ถึงยอดเขา และชะตากรรมอันน่าสยดสยอง เมื่อต้องถูกทิ้งให้อยู่เบื้องหลัง ยอดเขาเอเวอเรสต์มีความสูงทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพันสามสิบเอ็ด ฟุต แต่หากคุณก้าวขึ้นไปเกินกว่า สองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ฟุต คุณจะเข้าสู่ดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนมรณะ หรือว่า Dead Zone นั่นเองล่ะครับ ระดับออกซิเจนที่ต่ำรวมกับความกดอากาศสูง ทำให้นักปีนเขาหายใจได้ลำบากอย่างเหลือเชื่อ ซึ่งนักผจญภัยส่วนใหญ่ตั้งเป้าที่จะออกจากดินแดนมรณะให้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่น่าเสียดายนะครับที่หลายคนไม่อาจทำได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ตั้งแต่มีการจดบันทึกเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ยอดเขาเอเวอเรสต์มีผู้เสียชีวิตไปแล้วมากกว่า สามร้อย คน และมันก็กลายเป็นเรื่องปกติที่ร่างไร้วิญญาณของพวกเขาจะถูกทิ้งเอาไว้ด้วยเหตุผลด้านการขนส่ง แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ร่างของผู้เสียชีวิตเองก็กลายเป็นเครื่องหมายสำหรับนักปีนเขาที่กำลังมองไปยังยอดเขาอีกด้วย นักปีนเขารายหนึ่งที่ไม่ระบุชื่อต้องจบชีวิตลงบนยอดเขาแห่งนี้นะครับ และทุกคนต่างเรียกเขาว่ากรีนบูทซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องเตือนใจที่น่าสยดสยองสำหรับนักปีนเขาทุกคนที่ขึ้นมาถึงดินแดนมรณะ ในขณะที่นิตยสารสมิธโซเนียนรายงานว่ากรีนบูทคือเซวังปัญจอ นักปีนเขาชาวอินเดียที่เสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และร่างของเขานั้นนะครับ ยังคงอยู่ในถ้ำที่นักปีนเขาทุกคนต้องผ่านเพื่อไปถึงอย่างยอดเขา รองเท้าบูทสีเขียวที่โดดเด่น จึงกลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีชื่อเสียงอันโด่งดัง เพื่อบ่งบอกว่าคุณกำลังใกล้เข้ายอดเขามากเพียงใด ในปี สองพันหก ร่างของกรีนบูทไม่ได้อยู่ตามลำพัง เนื่องจากมีนักปีนเขาอีกคนที่เสียชีวิตในขณะที่หลบอยู่ในถ้ำแห่งนี้ เอเลียไซคาลี ผู้สร้างภาพยนตร์ที่เคยมีประสบการณ์บนยอดเขาแห่งนี้กล่าวว่า ฉันไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่เห็นบนนั้น มีร่างของผู้คนมากมายระหว่างทางและในเต็นท์หลายหลัง ผู้คนที่พยายามหันหลังกลับ จบลงด้วยความตาย ผู้คนต้องลากพวกเขาลงมา บางก็ต้องเดินข้ามร่างของพวกเขาไป ไซคาลีกล่าว ฉันเจอนักปีนเขาคนหนึ่งที่เสียชีวิต ร่างของเขาถูกตรึงเอาไว้ เพื่อแบ่งแยกระหว่างเส้นแบ่งเขตความปลอดภัยทั้งสองฝั่ง ทุกคนที่ปีนขึ้นไปต้องข้ามเส้นนี้ ซึ่งเป็นร่างของมนุษย์ แน่นอนนะครับว่าร่างของผู้คนที่ติดอยู่บนยอดเขาไม่อาจถูกขนย้ายลงมาได้ง่ายๆ เนื่องจากความยากลำบากของพื้นที่ ค่าใช้จ่ายที่สูงลิ่ว และความเสี่ยงที่คุณจะไม่รอดกลับมา ตัวอย่างเช่น ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นักปีนเขาชาวเนปาลสองคน พยายามกู้ร่างชายคนหนึ่งจากยอดเขา แต่ทั้งคู่ก็ไม่รอดกลับมาเช่นกัน ตามรายงานของวอชิงตันโพสต์ เรื่องค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนย้ายอาจสูงถึง เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ สองจุดสาม ล้านบาท และนั่นนะครับ คือหนึ่งในเหตุผลที่ไม่มีใครต้องการสูญเสียไปอีก ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง หรือว่าชีวิตคนก็ตาม ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Lad Bible หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จะจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ